สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Farm Talk เกษตรโต๊ะกลมนะครับผมคารม มั่นศิลป์เป็นผู้ดำเนินรายการท่านสามารถติดตามรับชม Farm Talk ได้เป็นประจำนะครับทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม Farm Channel แห่งนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมากมายนะครับเอามาพูดเอามาคุยกันบางทีก็เป็นแนวทางให้กับพี่น้องเกษตรกรที่จะก้าวสู่ความสำเร็จบางทีก็ต้องมองมุมของคนอื่นดูบ้างนะครับว่าเขาเดินมาอย่างไรเขามีเคล็ดลับหรือว่ามี trick นะฮะในการดำเนินกิจการของเขาอย่างไรวันนี้ครับอยู่ท่ามกลางของสวยๆงามๆนะก็เป็นกล้วยไม้ วันนี้เนี่ยนะก็ถือว่าใครๆก็อยากจะเข้าไปสู่วงการเนื่องจากว่ามีผลตอบแทนที่คุ้มค่าตามความรู้สึกของคนที่มองดูนะฮะแต่วันนี้เราจะพูดคุยดูซิว่ามันยังคงหวานมันยังคงหอมอยู่หรือเปล่าสำหรับวงการกล้วยไม้ ก็ได้รับเกียรติจากคุณชัยพันธ์นะฮะคุ้มวิเชียรเจ้าของและก็เป็นผู้จัดการ Air Orchid and Lab นะฮะซึ่งพร้อมจะพูดคุยกับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณเอกนะฮะชื่อเล่นๆนะฮะก็เป็นผู้จัดการของ
ครับผม
Air Orchid and Lab นะฮะต้องมี and Lab เพราะอะไรฮะเมื่อก่อนได้ยินแต่ว่า Air Orchid เฉยๆ
อ๋อที่มี and Lab นี่เพราะว่าเราก็มีส่วนหนึ่งที่เราทำห้องแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของเราบางทีก็ต้องมีการ ชี้แจงให้ลูกค้าทราบว่าของเราเนี่ยมีทำแลบของเราเองด้วย
ครับคงไม่เหมือนสมัยผมทำแลบตอนเรียนนะ LAB บางคนไม่เรียกแลบเรียกหลับ เข้าไปแล้วก็นั่งหลับอะไรเงี้ยแต่ที่นี่ไม่ใช่หลับ ทำแลบจริงๆมีพันธุ์ใหม่ๆออกมาอยู่เนืองๆนะฮะก็ผสมพันธุ์เองด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีการเอามาขยายด้วยการวิธีทางการแลบ มันทำอะไรได้บ้างแลบเนี่ย
ใช่ครับ ในแลบนะครับเรียกว่าเป็นการช่วยลดต้นทุน แลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยเพราะว่า
เห็นลงทุนตั้งหลายๆล้านเนี่ยมันลดต้นทุนลงไหนอะคุณเอก
ตอนแรกลงทุนมาก นะครับในระยะยาวเนี่ยจะเป็นการทำงานที่คุ้มค่ามากๆ
ครับ เหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้มันขยายทีได้เยอะๆหรือว่าไง
ใช่เราสามารถสั่งให้มีจำนวนแล้วก็สามารถได้ต้นพันธุ์ที่ปลอดโรคนะฮะแล้วต่อไปเนี่ยเวลานำไปเลี้ยง
ครับ
ก็จะเลี้ยงง่ายนะครับแล้วที่สำคัญคือเราเนี่ยมีการพัฒนาสายพันธุ์เยอะการที่เราทำแลบขยายพันธุ์ของเราเองเนี่ยมันจะเป็นการป้องกันการรั่วไหลของสายพันธุ์ใหม่
อ๋อ ถ้าเราไปให้คนอื่นทำก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่
10 ขวดอาจจะมาหาเราแค่สัก2-3 ขวดอะไรอย่างนั้นเนาะ
ก็ไม่แน่แต่จริงๆคือเราอยากเป็นการทำตรงนี้เป็นการลดต้นทุน
<laughs> อืมอืม
ทำเองเนี่ยมันต้องถูกกว่าที่ต้องไปจ้างคนอื่นทำ
อ๋อใช่แล้วในขณะเดียวกันออคิดแลบนี่รับทำงานให้คนอื่นด้วยไหม
ตอนนี้ยังครับ
อื
เพราะว่าในส่วนของเราเนี่ยเราเหมือนกับทำใช้เองนะฮะแล้วก็มีการทำพันธุ์ใหม่เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอยากทำในการป้อนตลาดของเราก่อน
ม ก็ยังไม่ทัน <laughs> อืม ครับโอ้แสดงว่าที่นี่เนี่ยเป็นทั้งแหล่งวิชาเป็นแหล่งสร้างงานเป็นแหล่งอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะฮะ
ก็ถือว่าเราก็ช่วยพัฒนาเหมือนกับมีคนในชุมชนเนี่ยก็มาทำกับเราเยอะ
อื ม ฮะ
นะครับแล้วก็ เป็นที่เรียนรู้ดูงาน
มีน้องๆนักศึกษาจากภาคของมหาวิทยาลัยมาฝึกงานบ้างไหม
ส่วนฝึกงานมีครับ 2 เดือน3
อื
เดือน4 เดือน
ม เราให้อะไรเขาบ้างในการที่เขามาฝึกงาน
ตรงนี้ก็ให้หมดก็คือไม่ได้หวง
ระบบการผลิต
เหมือนกับว่าให้เขาช่วยทำทุกอย่าง
ให้ทำหมดเลยเรียนรู้เลยจะไปเป็นเถ้าแก่ได้เลยว่างั้นเถอะ
ให้ทำทุกอย่าง ถ้าเขาใส่ใจ
อ่า
และถ้าเขาขวนขวายเนี่ยตรงนี้เขาจะได้เต็มที่
สังเกตผมเวลาผมไปที่แอร์ออคิดสังเกตคุณเอ็กซ์บอกอีหนูทำอย่างนั้นอีหนูทำอย่างนี้ไปตรงโน้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เขาได้
เรายินดีให้เราให้เขาทำทุกอย่างการทำทุกอย่างก็เหมือนกับเขาแฝงได้ความรู้
อื ม อืม เข้าไปถึงแหล่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยไหม
ได้หมดทุกอย่าง
เข้าไปถึงห้องแลบที่เราปั่นอะไรของเราพิเศษไหม
ได้ครับ
โอ้โหโชคดีเหลือเกินใครที่ได้มาฝึกที่ Air Orchid and Lab นี่เนาะ
แต่บางคนอาจจะไม่คิดอย่างนั้น
อ้าว
เหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมถูกใช้งานเยอะ <laughs>
<laughs> ก็แล้วแต่มุมมองของน้องๆนะวันนั้นเขากลับไปโตขึ้นเขาอาจจะโอ้ลูกนี้ตักตวงจากคุณเอ็กซ์ซะเยอะๆก็ดีแล้ว
ใช่ครับ ถ้าเขาคิดได้
นะ
ใช่ครับ
แต่วันนี้ก็อาจจะคิดมุมไหนเราไม่รู้แต่เราเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งวิชาการที่ดีแล้วก็ให้น้องๆเขาเต็มที่ละ
ก็ยินดีแชร์ตรงนี้ช่วยๆกันครับ
มาถึงวันนี้เนี่ยที่เราเรียกว่า Air Orchid เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหลายคนเริ่มรู้จักแล้วก่อนที่จะไปตลาดน้ำลำพญาแวะสักหน่อย
ใช่
หรือว่าแวะขากลับสักนิด
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยถือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตของเรานี่ประสบความสำเร็จหรือยัง
ในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าเราพอใจ
ครับ
นะครับดีใจที่ว่ามีฐานลูกค้ามีลูกค้าแวะมาซื้อกล้วยไม้เนี่ยต่อเนื่อง
อืม
แล้วก็มาซื้อกันบ่อยๆ
ครับ แล้วกล้วยไม้ของเราลูกค้าซื้อไปมีซ้ำหรือว่ามีการบอกต่อกันบ้างไหม
ตรงนี้ผมว่าเยอะนะครับเพราะว่าอย่างของเราเนี่ยเรามีคอนเซปต์ที่ว่าขายไม่แพง
อืม อะไรฮะ อืม
นะฮะราคาสวน
อืม
จะมาซื้อปลีก
ครับ
แต่เราก็ขายราคาส่งให้กับทุกคน
อ๋อ อ๋อ
เรียกว่าเป็นราคาที่พ่อค้าแม่ค้าซื้อไปขายต่อ
เรียกว่าคนที่มาแวะที่สวนนี่ไม่ต้องเตรียมเงินหมื่นเงินแสนมาว่ากันเถอะ
อ๋อจริงๆกล้วยไม้เราขายถูกมากเลยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่
<laughs> อืม
ซื้อ 200-300 เนี่ยก็ได้เป็นกล่องๆกลับบ้านละ
อ่า ถ้าเอามาเป็นหมื่นนี่ต้องเอารถหกล้อมา
ของใส่รถเก๋งนี่ขนไม่หมดถ้าหลักหมื่นบาทรถกระบะนี่ก็แทบจะไม่หมดเลยนะฮะ
อ่าฮะอืมไอ้ที่เขาบอกว่า Air Orchid เนี่ยมันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแบบครบวงจร ไอ้คำว่าครบวงจรของ Air Orchid มันมีอะไรบ้างครับคุณเอก
ส่วนของเราตรงนี้คือเรียกว่าเรามีทุกอย่าง
ฮะ
นะฮะตั้งแต่การผลิตคือครบวงจรคือตั้งแต่ต้นพันธุ์ในขวดแก้ว
อืม
ต้นพันธุ์ระยะกลางแล้วก็อย่างออกดอกสวยงาม
ครับ อืม
ตัวเคมีนะครับอาหารเสริมตัวบำรุง
อืม
แล้วก็แพคเกจจิ้ง
อืม
ต่างๆเอาไว้ประดับตกแต่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนกับเราทำมานาน
อ๋อ ครับ
ลูกค้าจะแนะนำ
อืม
ทำไมไม่มีอย่างนี้ทำไมไม่มีอย่างนั้น
อ๋อ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาที่เรียกว่าครบวงจรนี้เกิดจากลูกค้าเขานำเสนอ
เราทำใช่
ว่า น่าจะมีอย่างนี้นะคุณเอก
แล้วลูกค้าสอนเราเยอะแยะมากมาย
อ๋อ
แล้วเราก็เหมือนกับว่าพัฒนาตาม
อืม
นะฮะ
อ่ะใครอยากได้ไม้ที่อยากจะเขี่ยออกจากขวดเองเลี้ยงตั้งแต่เริ่มนับหนึ่งเลยนี่มีไหม
มีครับ
มีหรือว่าใครบอกว่าโอ้เขี่ยออกจากขวดมันรู้สึกเสียวๆจะรอดไม่รอดไม่รู้มีไม้นิ้ว
ใช่
มีไหม
มีครับต้นพันธุ์ระยะ
อาทิตย์ออกดอกมีไหม
มีครับ
โอ้โห
จริงๆคือมีทุกขั้นตอน
เหรอฮะ
หรือถ้าบางทีเราไม่ได้มีวางไว้ตรงหน้าร้านตรงนั้นเนี่ย
อืม
ก็สามารถจะโทรปรึกษาคุยกันว่าอยากได้รุ่นไหนรุ่นไหน
อืม
นะฮะเราก็จะมีการทำงานให้
โอ้มีการจัดหาให้ด้วย
ใช่ครับ
นี่เพราะว่าคุณเอกก็ไม่ได้ทำสวนเพียงรายเดียว
ใช่ครับ
ยังมีเขาเรียกกลุ่มพันธมิตร
มีญาติพี่น้องมีพันธมิตรเยอะ
อืม ครับที่ภาษากล้วยไม้วันนี้เรารวมตัวเรียกกันว่าคลัสเตอร์
หนุนหลายๆคน
ครับ นี่ก็คือสิ่งที่คุณเอกกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า ครบวงจรของซูเปอร์มาร์เก็ต
เป็นห้องกระจกใส
ใช
นะครับแล้วก็มองเห็นสวนเห็นในคณะในครอบครัวที่มาช้อปปิ้งกล้วยไม้เราก็นั่งพักเบรกอยู่ในห้องรับรองได้
่ มัน อืม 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 แหมบรรยากาศเหมือนเมืองนอกเลยนะ
ก็เหมือนกับตรงนี้ทำให้สะดวกสบายแล้วก็เป็นการรีแลกซ์
แล้วที่น่ารักอีกอันหนึ่งสำหรับไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตแอร์ออคิดนี้นะฮะถ้าใครได้ไปลองสังเกตดูนะฮะจะมีเพลงเพราะ
เยอะนะฮะดอกจะโรยอยู่แล้ว
ครับ
ลูกค้ามองเนี่ยว่าสวยวันนี้สวยแต่เราก็จะทักว่าพี่
ไอ้ชิ้นส่วนนี้เพิ่งเห็น
อ๋อตรงนี้นะครับก็สักระยะหนึ่งละ
เพราะอะไรถึงต้องทำขึ้นมา
เหมือนกับเราทำแบรนด์ของเราด้วยนะครับในส่วนของแบรนด์
อืม
Air Orchid เราก็มีโลโก้มีตัวแทนของเราแล้วก็เหมือนกับแนะนำด้วยครับเพราะว่าในใบตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโลโก้แล้วก็แฝงวิธีการเลี้ยงดู
ครับ